กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้พบพ้อกับลุงโบคือเก่าแล้วพี่น้อง ลุงโบพามาเบิ่งกัน จับปลาธรรมชาติพี่น้องเออปลาน้ำหลากพี่น้องเอ้ยเอา นี่แหละครับเนี่ยคือบรรยากาศ พิกัดอยู่บ้าน เราบ้านกุดแค้นพี่น้องอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเอา เนี่ยคือบรรยากาศการทำมาหากินครับผมเอา นี่แหละครับ เฮาสิเบิ่งสะดุ้งจุ่มนี่ซะก่อนพี่น้อง <laughs> บ้านลุงโบเอิ้นจุ่มครับ นี่แหละครับผมอ่ะนี่หลายคนหลายสะดุ้งพี่น้องเอ่อให้เลือกเบิ่งว่าซั่นเอ้า เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อว่าเราได้บ่ว่าซั่นว่าครับผมอ่ะ นี่แหละครับ อันนี้ก็คืออยู่ หน้าประตูระบายน้ำเลยนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้น้ำจะค่อนข้างจะแห้งจักหน่อยครับเมื่อวานเปิดประตูเดียวมื้อนี้เปิดสองประตูพี่น้อง เออเอามีตั้งเบิดหาประตูแล้วครับประตูระบายน้ำ ปีนี้ก็รู้สึกว่าปะน้ำมาซ่าครับ เนื่องจากว่าแล้งอีหลีครับพี่น้องเอ้ยแล้งแล้งว่าซั่นว่ามื้ออื่นก็บ่แล้งดอกว่าซั่นเออมาแล้งแถวขอนแก่นชัยภูมิมานี่ล่ะพี่น้อง เออแต่ว่าก็ทางอุดรบ้านลุงโบก็น้ำท่วมไปแล้วครับ เออนี่แหละก็คือน้ำมันก็มาครับฝนมันก็มาตกเล็งบางเดือนนี้แหละครับ คนละครับเขาก็ส่งสิรอดแล้วบ่รอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเออได้น้ำมาแล้วก็สิไข่แน่แล้วว่าซั่นว่าได้น้ำใส่ปุ๋ย ก็สิพอได้กินอยู่ดอกว่าซั่นเอ้า มื้อนี้เฮาเบิ่งการยกยอพี่น้อง นี่แหละครับ อ่าจุ่มนี่หรือกลุ่มนี่แล้วว่าซั่นว่าเอ้า เบิ่งซะก่อนว่าเป็นจังได คนละครับ เอาได้กันบ่ว่าซั่นว่าเอา นี่ครับ เอาได้บ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เออได้บ่ว่าซั่นว่า รุ่นซอยเล่าว่าซั่น อ่ะคือแต่ว่านี่พี่น้องได้บ่ โอ้แตกแซวเลยพี่น้องเอ้ยยกสะดุ้งพุ่น เอา พอเห็นตัวปลาครับ พี่กับพ่อได้ยุบครับ โอ้ยพ่อได้ตักเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเอา โดนมาพบพ่อกันเที่ยนึงพี่น้องอยู่หม้องนี้แล้วครับรับน้ำเสื่อมนี่แหละพี่น้อง เออบ่ได้พ่อกันดูดอกว่าซั่นว่าปีนึงก็มีเที่ยนึงนี่แหละพี่น้อง เอา เอาไปเรื่อยๆกันยาวๆนะพี่น้องเด้อว่าได้ว่าซั่นเอา ของน้ำพี่น้อง เออน้ำตอนนี้ก็เนี่ยไหลสิเลยพี่น้องไหลเรื่อยๆครับ เออนี่แหละครับ ประตูระบายน้ำก็นี่แหละครับเออเปิดสองบานพี่น้องนี่ครับเปิดสองบานครับผม อ๋อ นี่ครับ เออจังหวะยกสะดุ้งจังหวะนี้ต่อพี่น้องได้บ่ว่าซั่นว่าเอา ไปนะครับ เอาเรื่องมากเลยครับ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ที่พี่น้องถึงว่าบ่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ นี่ครับโอ้ยต่างคนต่างตั้งอกตั้งใจยกสะดุ้งพี่น้อง นะครับ ต่างคนต่างตั้งอกตั้งใจยกสะดุ้งครับผม เอาปลาให้หลายที่สุดที่หลายได้พี่น้อง มา เสือสีแดงครับเองได้มากบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ยุบอยู่ว่าซั่นว่า พูดละครับ
เจ้าคือหันไมค์ไปพุ่น
มันละ
มันเสียงประตูเขาเบิดเด้แม่บอกว่าหันใส่เจ้าของ
เสียงเสียงเสียงคอยดังบนนะ
เสียงน้ำมันสิเข้าแม่เจ้าก็เว้าค่อยลงตัว
เสียงคอยดังครับ
ถ้าสั่นเสียงน้ำเขามันชัดไง
ได้ไปใช้ตอน
แถวนี้แหละ คือวันสองสะดุ้งนี่ดีเดียวมาก
เห็นอยู่ครับ เพราะว่าที่ท้ายหลายๆรูปแบบเอา ท้ายหลายๆบ่ใหญ่เพราะว่ามันหลายสะดุ้งเด้มั้ง
บ่เห็นง่ายจักเทื่อซั่นดอก
แล้วก็สิค่อยๆขยับไปทีละสะดุ้งครับผมเอาเลยครับกินเลย
เรา ไปเก็บคนละสอง
เอาเลยครับ
สุดแล้วยางลงไปข้างล่าง
เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ้ง สะดุ้งจุ่มนี่ต่อพี่น้องว่าเป็นจังได เออจุ่มนี่ก็สิหลายคนหลายสะดุ้งพี่น้องเออสะดุ้งบ่ใหญ่ดอกว่าซั่นว่าห้าหกศอกนี่แหละพี่น้อง เออมีตั้งแต่คุณยายนะครับ <laughs> มายกสะดุ้งพี่น้อง เอา สะดุ้งนี่ก็เบ้ยคักเลยครับเอาได้ยุบอยู่ครับได้ยุบอยู่ เอา มีแต่คุณยายทั้งนั้นเลยล่ะพี่น้องเอ้ยรุ่นฮะหกสิบปีขึ้นไปแล้วพี่น้องเออยืนเต็มไปเบิดแล้วครับ เอออยู่แถวหน้าประตูระบายน้ำครับเอ้า ถามไปถามมาก็อยู่บางยายก็เจ็ดสิบสามนะพี่น้อง เออบางยายก็หกสิบว่าซั่นว่า นี่แหละก็จับกลุ่มกันมาแล้วพี่น้องอยู่ทางบ้านเราบ้านกุดแค้นนี่แหละครับหาอยู่หากินแล้วว่าสั่นว่าพูดละครับเฮ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย เออลูกหลานเราก็พูดละครับยืนอยู่ทั้งพูดละพี่น้องหน้าประตูระบายน้ำพูดละถ้าเบิ่งคุณยายว่าสั่นเออสิได้ปลาหลายบ่ว่าสั่นว่าสิพ่อได้กินแรงบ่ว่าสั่นเอ้า เบิ่งกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับจนเบิดเวลา นี่แบตเตอรี่ เหลืออยู่เครื่องห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้แบตเตอรี่ เหลืออยู่สองขีดแบตเตอรี่
โอ้สองขีดตายได้เป็นแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงเลยบ่
เนี่ยตายไปรอด
เอาพี่น้องทั้งบุญกาได้อยู่เรื่อยๆครับผมเอาคุณยายกา เวลาครับโอ้ยคักเลยครับเอาคุณยายเสียแดงเฮาไปยังไง มาบ่ คุณยายเสียแดงเฮามาบ่เอ้ามาแต่ว่านี่เป็นยังไง อ้าว ได้บ่เอาครับติดอยู่ตัวหนึ่งครับบ่เอาครับพี่น้องเอ้าต้องติดหลายๆว่าซั่นเออเราค่อยสิเอาว่าซั่นว่าเอ้า ยกเรื่อยๆพี่น้องเป็นจังไดว่าซั่น เออโอ้จังหวะนี้คุณยายเสียสีม่วงนี่ก็ได้ยุบหนึ่งพี่น้องเอาได้ตักเลยครับ คุณยายเสื้อสีม่วงมาแล้วว่าซั่นว่า เออทางบ้านเราบ้านกุดแค้นพี่น้องเอ้ยเอา พักเติบครับผม เอา เบิ่งกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็อ้วยหนาอ้วยหลังเลยละครับ เออเริ่มใหญ่แล้วครับมายกตั้งแต่เช้าเวลาพี่น้องเอ้ยอ้าวคุณยายเสื้อสีแดงเป็นไงมาบ่ อ้าว บ่เอาพี่น้องติดอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่เอาครับ <laughs> เออเริ่มเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเลยล่ะพี่น้องอ้าว
สีดำนี่ถือดีสีดำกับสีส้ม เดี๋ยวมาก
เริ่มไว้หนาไว้หลังอ้าวคุณยายมาอีกแล้วคุณยายคนนี้แหละครับมา มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้ยุบบางไงครับผม นี่แหละครับได้แล้วครับโอ้ยคักเลยครับแน่นอนครับผม เออแต่ว่าอยู่ไกลนาประตูระบายน้ำปลาก็บ่ค่อยเข้าสะดุ้งปานใดพี่น้อง เออเอาเขาค่อยขยับกล้องไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เออว่าจังไดอ่ะ นี่แหละครับเนี่ยคือบรรยากาศการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เออ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คุณยายแหละพี่น้องมายกสะดุ้งเออ เออแต่ว่าก็คนหนุ่มเขาเจ้ากับพุ่นละครับยืนอยู่ตั้งหน้าฝายพุ่นละพี่น้องสิดเบ็ดว่าซั่นเออ ปลาขาวสอยบ่มักว่าซั่นบ่แซ่บว่าซั่นขมขี้ว่าซั่น เออสิเอาแต่ปลากดอย่างเดียวพี่น้อง บางคนถือปลาขาวสอยโยนถิ่มครับ พุ่นละครับเต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่นละอยู่หน้าเขื่อนพี่น้อง เอา เออบ่ว่าแต่ฟังทั้งพี่ฟังทั้งพุ่นเป็นจังไดพี่น้องเอาเบิ่งกันครับ โอ้ยพุ่นละครับยืนเต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยคักก็ไปยืนเบิ่งหมอลำพี่น้องเอ้า เบิ่งยกสะดุ้งต่อพี่น้องเอาเป็นจังไดมาบ่ว่าซั่นว่า เอา เป็นไดมาบ่มาบ่มาบ่เอา อ่ะ เสื้อสีแดงเขาก็ได้แล้วครับได้ตักเลยพี่น้องเอ้ยเอา ได้ตักแล้วครับได้ตักแล้ว อ่าเบิ่งยาวๆพี่น้อง เออแล้วเขาก็เบิ่งว่าต่อไปเขาสิไปเบิ่งทางไหนต่อ เออปลาก็ตอนนี้ก็ถือเป็นหม่องแล้วพี่น้อง เออเป็นหม่องว่าซั่นว่าเอาเบิ่งจุ่มนี่เป็นตำมวนเออลุงโบก็เลยพามาเบิ่งอ่ะกลุ่มนี่ซะก่อนหรือจุ่มนี่ซะก่อนพี่น้องเป็นตำมวนว่าซั่น เบิ่งแล้วหลายคนดีครับผมพอละครับโอ้ยคุยกันแซวซะเลยพี่น้องเอ้ยเอ้า พอละครับเอาได้บ่จังหวะนี่มา เอาได้บ่ได้บ่ เอาทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่ เอาพ่อได้ตักครับผมพ่อได้ตักครับพี่น้องเอา สุดยอดครับพ่อได้ตักครับ อ่ะ เสื้อสีแดงเขาก็พ่อได้ตักครับอ้าวเสื้อสีม่วงก็พ่อได้ตักพี่น้องดินแดวๆเลยครับปลาเอา ตัวใหญ่ดีพี่น้อง อ่าขาวสวยว่าสั่นตัวใหญ่ดีตัวสวยว่าสั่นว่า เออเหมาะสำหรับสีเฮ็ดปลาแดกว่าสั่นคุณยายว่า <laughs> เออเอา เอาละครับ มวนกรุบเมฆพี่น้อง เสี้ยนเบ็ดกัดย่างหาหมองซิดเบ็ดอยู่พี่น้อง เออไปซิดข้างเทิงบ่ได้เบ็ดสิของกันครับคนหลายครับ เอาทางพี่ไปยังไง โอ้ทางพี่ก็ติดดีคือกันละเออเต้นดงเดงดงเดงเลยครับเอา เอาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นเป็นยังไงอีหยังเกิดขึ้นครับ เอา พอละครับมีหยังเนาะทางพุ่นเนาะเอา มีหยังเนาะคุยกันแล้วครับสี่ไม้สี่มือแล้วพี่น้อง เอา โอ้ยป่าพี่น้องเอ้ยสะดุ้งนี่ครับเอา เสียสีเขียวกับเสือสีแดงพี่น้องเอา เอาได้แบกแล้วพี่น้องได้แบกแล้วครับไป โอ้ยไหวบ่เนาะบาทนี่เนาะเอ้าเซ่แล้วพี่น้องเอา พอแล้วครับ เออประมาณเศร้ากิโลได้พี่น้องสองคนเอา เศร้ากว่ากิโลครับกลัวๆจักหน่อยนะ กลัวๆให้เล่าจักหน่อยนะบาสันว่า เออเอาไปแล้วครับ แบกกันไปแล้วพี่น้อง เอาขึ้นไหวบ่เพราะว่าหนทางค่อนข้างสั้นพี่น้อง หมดแล้วครับเอา ไปแล้วครับ เฮ้บ ไปแล้วครับ มายกแต่เศร้าพี่น้องได้แต่เศร้าครับ เอา ทางบีก็เจ็บสะดุ้งแล้วมันนี่ เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ เออเอาสุดยอด เอาจุ่มนี่ก็ถือก็เก่าแล้วครับโอ้ยจังหวะนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ เอามา เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม เออเอา สอนครับสอนครับเอา คุณยายเสียสีม่วงเป็นไงมาบ่ เอาพ่อแล้วบ่ครับทั้งพี่ พ่อแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ว่าซั่นทั้งพี่สิเอาอีกอยู่เรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าตาปลากำลังติดสะดุ้งครับผม เออเอาปลากำลังติดสะดุ้งพี่น้อง เออบ่หนีหนีปลากันง่ายๆครับ พวกละครับจนว่าสิค่ำพวกละครับพี่น้องค่อยสิเมื่อบ้านว่าซั่น เอา
เอาไทยไทยเรื่อง มาถึงไม่ได้ ถึงเรื่องนะ
ไหน
ไป
เอา
ว่ากระเป๋าตรงนั้น
เบิ้ง ครับครับแม่นะครับ เอาพี่น้องเบิ้งต่อครับผม
ถ่ายเรือกับไปถ่ายย่ายฟังนั่นเพิ่นอยู่ไอ้ภูเขียวชัยภูมิได้ทางนั้นนะ
ย่ายใหญ่ย่ายเสียสีน้ำเงินบ่
แม่นทีมนั้นอยู่ภูเขียวเบิดล่ะครับ
สองสามคนนั่นบ่
ครับภูเขียวชัยภูมิ
โอเคครับ อ่ะมึงกลุ่มนี้สักคนพี่น้อง
อันนี้ก็ถือดีเด่นมุมซ้ายนี่สองสามสะดุ้ง
เออ
ถ้าต้องได้ย้ายกล้องว่าซั่นก็มันบังสะดุ้งกระเดื่องที่เพิ่น
เอา เดี๋ยวเขาก็ไปเบิ่งการว่านแห การว่านแหหรือและกระยกสะดุ้งต่อพี่น้อง เอ่อพี่น้องทางผู้เขียวเฮา
แหเขาดีอยู่ แหเรือนี่เฮาก็
พวกละครับโอ้
ช่วงเขาเจ้าสิสีนี่เฮาก็ปิดตัวนั้นแล้วก็มาอัดตัวนี้จังซี่แหมสลับกันไปก็ได้
ครับครับเอา
คือคือจังซั่น
เบิ่งทั้งบุญก่อนพี่น้องเอา สุดยอดครับสุดยอดเอาเป็นยังไงมาบ่ แซวซาอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งพี่ก็เลยเอามาว่าแต่ทั้งพุ่นพี่น้องเอา เบิ่ง คุณยายคุณยายทั้งหลายนี่ เออยกสะดุ้งฟังสนิทก่อนพี่น้องเอา ผมจะก่อนพี่น้องว่าเป็นจังได เออพ่อเทได้มวนซืนน้ำกันมาว่าซั่นว่าโอ้ยคักเอ้ยไม่ละพี่น้องเฮ้ยคักเลยครับ เอา เสี้ยนเสียแดงเฮาได้แล้วครับ เออ เอา ได้แล้วครับมาแล้วครับ ได้แล้วครับโอ้ยสะอ่อนครับสะอ่อน ได้ทีละหลายครับ เอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งกันในทุกจังหวะทุกมุมพี่น้องอ่าของลำน้ำเซินเฮา เออโดนโดนมาเทีนึงกับไก่บ้านลุงโบโพดว่าซั่นว่า แต่ว่าลุงโบก็สิถ่ายทำเหยียบทุกเสี้ยนละพี่น้อง เออบางคลิปก็สิมีหลายเสี้ยนร่วมกันครับ เออบางคลิปก็สิมีสองเสี้ยนบางคลิปก็สิมีสามบางคลิปก็สิมีเสี้ยนเดียวพี่น้องเออเอา แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่มุมกล้องนะพี่น้องเด้อ นี่แหละครับย่างไปหลายบ่ได้หญ้าหลายหลายทั้งหญ้าทั้งน้ำพี่น้องเอออ้าวเสี้ยนเสียแดงเขาได้อีกแล้วไม่แล้วครับผมได้จับได้ตักแล้วพี่น้อง เอาหมดแล้วครับ ได้แล้วครับเสี้ยนเสียแดงเขา เอาพ่อได้ตักแล้วล่ะพี่น้อง เอา เสียเสียม่วงเขาเป็นไดเออเอา อ้าวทางพูดเพียงใดเนาะป่าคือสืบลืบอยู่เนาะวันนี้เนาะเอา คนนะครับได้เยอะครับพี่น้องเอา พอได้จับพอได้จับพี่น้อง เอา เสือสีแดงครับเองได้มาบ่ มาบ่ อ้าวบ่ได้มาพี่น้อง อ้าวทั้งพี่ก็ได้เยอะครับเสือสีม่วงเขาก็ได้เยอะครับอ้าว สุดยอดครับสุดยอด เอามึงอย่าว่านี่ต่อพี่น้องได้บ่ว่าสั่นว่า เออเอา ผมพอได้ครับผมเอา เสือสีดำมาได้เยอะพี่น้องได้เยอะครับได้เยอะครับจังหวะนี้ได้เยอะครับ เอาได้เยอะครับได้เยอะครับเอา โอ้คักเลยครับเอา ทั้งพุ่นมีไหนทั้งเสือสีแดงเขา โอ้ทั้งพุ่นก็ได้ได้กันเลยพี่น้องโอ้ยคักเลยครับเอา แซวสาเลยครับ เอาคุณยายเสียสีม่วงก็ได้ครับ คักเลยครับพี่น้องโอ้ยสอนครับผม เป็นตะมันน้ำเหล้าอีกพี่น้องยกได้ปลาครับ เออคันยกแล้วว่าได้ปลาเขาว่าเป็นตะมันหรอกพี่น้อง เมียว่าสั่น <laughs> เอา มันกันเรื่อยๆพี่น้องเอาเสี้ยนเสียสีแดงครับเองได้มาว่าโอ้ยได้ยุบครับได้ยุบ เอา เสียสีม่วงเอาเสียสีม่วงบ่ได้ครับ เอาเสียสีดำเขาเป็นยังไงมาบ่ เอากับพ่อได้เยอะครับอ้าวทั้งพี่เป็นไงเออทั้งผู้ก็ได้ครับเอา ได้กันเรื่อยๆพี่น้อง สวัสดีครับ อ้าวไม่เนี่ยครับเสือสีแดงเขา โอ้คักเลยครับผมอ้าว เอาทั้งพี่ได้ปลาตัวใหญ่ครับ อ่ะพักกันได้แล้วครับ ให้ยกยังได้พี่น้องโอ้ยขากเลยครับเอา เพื่อครับ สวรรค์ครับสวรรค์ครับโอ้ยขากเลยครับพี่น้องเอา อ้าวทั้งบุญกับว่าทั้งบุญพี่น้องโอ้ยคักเลยครับอ้าวยำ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 เลยครับ โอ้เป็นตะมวนพี่น้องเป็นตะมวนครับแห่งยกหลายคนแห่งมวนครับยกสะดุ้งนี่ เอาได้คุยกันพร้อมครับ เบิ่งไปเบิ่งมามีแต่คนบ้านเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เออเต็มเอเล่เลยครับผม อ้าวไปยังไงทักผลได้วะ อ้าวมีป่าครับ อ้าวพอได้เยอะครับ ขักเลยครับโอ้ขักเลยครับอ้าว เสือสีแดงเขาได้บ่ อ๋อพอได้เยอะพี่น้อง เสือสีแดงเขาก็พอได้เยอะครับ อ้าว มา มาแล้วครับตักเอาตักเอาอยู่พี่น้องเอ้ยปลาเขา พอแล้วครับ อ๋อทั้งหมดก็ได้เยอะครับ เอาได้บ่ได้บ่ อ่ะบอกว่าได้ได้พี่น้อง เอาทางพี่ก็ได้ครับโอ้ยเอามา ทางนี้ก็ได้ครับ ตักเอาตักเอาอยู่พี่น้องเอ้ยเอา อ่าต่อพี่น้องอย่างว่านี่ครับได้ปะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเอา เทียนมากก็ได้ทุกสะดุ้งแล้วครับ ป่ามาแต่ละเทียก็ได้เกือบทุกสะดุ้งแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งกันเรื่อยๆเบิ่งกันยาวๆครับผม ต่อครับต่อครับ เอา ได้บ่ได้บ่ อ้าวทางนี้ก็ได้อยู่ครับ โอ้เอาพ่อได้ยุบครับพ่อได้ยุบ แล้วครับ เด่นน้องแดงน้องแดงอยู่เบิดแล้วพี่น้องเอาสุดยอดครับ เอาก็ได้ทั้งหมดก็ได้ครับโอ้ยคักเลยครับเอา เน้นปลาเข้าใส่พี่น้องนี่นี่ สำคัญปลาเขาใส่ตัวใหญ่ครับ เออฝนกระมาด ฝนนะครับเกือบท้ายปีแล้วพี่น้องเออน้ำหลากท้ายปีครับ ปลาก็ค่อนข้างตัวใหญ่ครับแต่ว่ากับบ่หลายคือปีก้อนๆพุ่นละพี่น้อง เออปีก้อนๆพุ่นปลาหลายอีหลีครับผมปลามาจากเขื่อนละพี่น้อง เออขึ้นมานี่แหละครับน้ำไหลละพี่น้องเอา อ่ะหมุนต่อครับ ได้อยู่พี่น้องได้ครับ เอาได้กันเรื่อยๆครับผม โอ้เต้นออกก็มีพี่น้องเต้นเขาบ่มีครับมีเต้นออกครับ เอาสุดยอดครับสุดยอด เอาละครับโอ้ยคักเลยครับเอ้าได้หน่อยก็ดีก็บ่ได้พี่น้อง เออแห้งยกแห้งได้ครับอ้าวทั้งปุ่นเวนได้ยินหนาเขื่อนพี่น้องเอ้ยเอ้า หนาประตูระบายน้ำอ้าวพูดละครับได้เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง ยำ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 เลยพี่น้องเอ้ยเอา สุดยอดครับสุดยอดเอา สุดยอดครับสุดยอด ได้กันเรื่อยๆครับผม สอนเอาปลาพี่น้อง เปิดแล้วครับมาแล้วครับ เอาเปิดแล้วครับ ได้กันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสอนครับ เอา โอ้ยเอาทั้งพุ่นก็ตักเอาครับตักเอาตักเอาเลยพี่น้องเอ้ยทั้งพุ่นละครับมา สอนครับสอนปลาครับพุ่นละครับ เอาทั้งพี่กันโอ้ยยำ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 เลยพี่น้องเอ้ยเอา เอออันนี้ก็คือ อ่าคลิปถ่ายร่วมนะพี่น้องเด้อเออหลายๆเสี้ยนสะดุ้งโฮมกันเป็นตำมวนเออลุงโบก็เลยมานำเสนอพี่น้องเออ เบิ่งว่าแต่ละสะดุ้งเขาเจ้าก็ยังได้กันเรื่อยๆครับยำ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 ยื้อเก่าล่ะพี่น้อง เออเอา คันมักคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้อง คันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และกดติดตามมานำด้วยนะครับเด้อ อ่าเพื่อปิดกำลังใจครับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนละพี่น้อง เออและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้ออ่าแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เอาไม้กันเบิ้งสนุกๆแบบนี้ละพี่น้องเอ้า มื้อนี้คลิปนี้ลุงโบก็ขอ ลำลาพอกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ อ่าขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ